และการที่อธิษฐานเอาลูกแก้วเนี่ยไปวางแล้วไปแผ่ลูกแก้ว
มันเป็นสื่อ
ลูกแก้วไปแผ่ได้ยังไงฮะ
มันเป็นสื่อ
ครับ
ลูกแก้วแผ่ไม่ได้หรอกเราในสวดมันก็ไปที่ลูกแก้ว
แต่เราอธิษฐานลูกแก้วนั้น
ใช่
อ๋อ
ลูกแก้วก็สว่าง
ครับ
วิญญาณแถวนั้นถ้ามันไม่น้อมมันก็ไม่ได้
ถ้าไม่รู้จักลูกแก้วไม่รู้จักความสว่าง
ถูก มันต้องพวกจ่าตุ่ม
ครับ
ลูกแก้วไปวางไปเนี่ย บอก จ่าตุ่ม <laughs> ช่วยบอกภพภูมิแถวนี้ด้วยภูมิที่หยาบๆเนี่ย
อ๋อ
ทำให้เขาเห็นหน่อย
ครับ
ประมาณเนี้ย เวลาเราสวดลูกแก้วมันสว่างเนี่ย
ครับ
ไอ้ภูมิละเอียดเนี่ยมันก็ทำให้ภูมิหยาบๆเห็น
อืม
มันมีขั้นตอนนะไม่ใช่วางทิ้งกูก็ทิ้งไปแล้ว
โยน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 อย่างเงี้ยนะ
ไม่อธิษฐานอะไรไม่ใช่นะ
อ๋อ ครับ อ๋อต้องอธิษฐานให้ภูมิละเอียดไปบอกภูมิหยาบอีกที
ใช่
ภูมิหยาบบางทีเขาก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรฮะ
ไม่ฮะ
ฮะ
ไม่รู้ มันน้อมไม่เป็น มันได้จะเห็น
อื
ประมาณนั้นแหละได้จะเห็น
ม ครับ
เอ๊ะอยู่แก้วไม่อยู่ๆก็สว่างนะเพราะมีคนสวดมนต์ก็สว่างอย่างเราไปวางเนี่ยเราสวดเมื่อไหร่มันก็สว่างเราไม่สวดมันก็ไม่สว่าง แต่นี่เราต้องอธิษฐานว่าใครก็สวดจักรพรรดิเนี่ย
อ๋อ
มันต้องสว่างลูกแก้วเราเนี่ยประมาณนี้แหละ
พอเราไม่สวดแต่มีคนสวดมันก็ไป
ถูก
ครับ
การอธิษฐานมัน
อืม ต้องฉลาดอธิษฐานเหมือนกันนะฮะ
สวดมนต์แล้วก็ต้องค่อยๆฉลาดหน่อย
ครับ ฉลาดหน่อย
ไม่ใช่ค่อยๆโง่ ค่อยๆโง่ลงอะไรแบบนั้น <laughs> ฉลาดขึ้น
เอ่อ
คือสวดมนต์แล้วต้องดีอ่ะ
ต้องดี
ใช่ถ้าไม่ดีไม่ต้องไปสวด
มันต้องดีขึ้นนะ
อ้าวสวดทำไมอ่ะ
ครับ
สวดมันไม่ดีอ่ะสวดทำไมล่ะ
อืม
สวดเราต้องพิจารณาเอ๊ะกูสวดมาตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่รู้ภาษาอะไรเลยไม่ใช่นะ
ครับ
อย่างน้อยพอจะรู้มั่งล่ะ
แต่กว่ามันจะดีได้ของแต่ละคนมันก็มีระยะเวลาไม่เท่ากันใช่ไหม
ถูก ถ้าอยากไวๆก็ต้อง จดจ่ออย่างว่านะ
ครับ